พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทะพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิฑูรย์ คลังพลอย ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร้อยตำรวจโทพิทักษ์ พันธ์งิ้ว นางสาวพิมพ์ปวีณ์ นิลสุพรรณ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นางกัลย์ชพร รอดบำรุง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขต 2 อำเภอชุมแสง พร้อมคณะเข้าสำรวจศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านทุ่งแว่น ตำบลทับกฤช อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ สำหรับพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านทุ่งแว่นนั้น กรมธนารักษ์ได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์รับผิดชอบดูแลบริหารจัดการเพื่อสานต่อโครงการพระราชดำริบนพื้นที่กว่า 5,000 ไร่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแปลงสาธิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้ทางด้านวิชาการเกษตร เป็นสถานที่ฝึกอบรม ถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรแบบผสมผสานแก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจทั่วไป จัดโครงการโคกหนองนาให้สมบูรณ์แบบสามารถเป็นตัวอย่างและเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทะพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้มีแผนการดำเนินงานจะจัดสรรแบ่งพื้นที่ดังกล่าว โดยมุ่งเน้นช่วยเหลือและให้ความรู้แก่เกษตรกรและผู้ที่สนใจทั่วไป ให้สามารถนำเกษตรทฤษฎีใหม่อันเป็นแนวทางหรือหลักการในการบริหารจัดการที่ดินและน้ำเพื่อการเกษตรให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยมีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ด้านการเกษตร ประมง และปศุสัตว์ ซึ่งการศึกษาเกษตรทฤษฎีใหม่อันเป็นแนวทางในการปลูกพืชหลายชนิด เช่น ข้าว ซึ่งเป็นพืชหลัก ไม้ผล พืชผัก พืชไร่ และพืชสมุนไพร อีกทั้งยังมีการเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานไปพร้อมกันอีกด้วย